สาม
วนมาเริ่มเกมใหม่ สี่สิบแปดว่ายังไงลากเลี้ยว เป็นเส้นไปว่ายังไงสิบหกโอ้โห
ตำหนักไซได้แต้ม
มาใหม่ก็ไม่ผ่านการสกัดของสวน
ตำหนักไซได้แต้ม
ไปแล้ว
หกหนึ่ง ลูกออก
ว่ายังไง ไปแล้ว การเนี่ย ตัวนะครับ การขึ้นบอลเนี่ย มาถึงหน้าประตู
ทัพทีมสยามได้แต้ม
มา ตูมสกัดออกข้างไปครับ
ลูกออก ทัพทีมสยามได้
อยู่กลางสนาม
เจ็ด
สิบสาม
ทัพทีมสยามได้แต้ม
รับชมเกมกันต่อ
ทัพ
ตู
ทัพทีมสยาม
ความเหนื่อยล้า
ลูกดี
โอ้ โห ครึ่งหลังนะครับ
ลูกดี
สาประตูโนตูมถาวรทั้งมือเนี่ยเร็วเร่ง
ตำหนักใส่ได้แต้ม ตำหนักใส่ได้แต้ม ลูกดี ตำหนักใส่ได้แต้ม
เก้า ไข่แตกกันได้ว่ายังไงลงหนึ่งลงสองพันไปสาม
ไหนข้าวมันไก่เองอ่ะ
ทัพทีมสยามได้แต้ม
เดี๋ยวลงไปกินข้างล่าง
เอาจุด
ทัพทีมสยามได้แต้ม
ในน้ำลงไปกินด้วย
สนามมวย
ลูกดี ทัพทีมสยามได้แต้ม สิบ
รับผู้ชาย
สิบสาม
ก็ สับเปลี่ยนกันเอาครับประคองกันเอาช่วยกันเอา ไว้ยังไงไปแล้วหมายเลขเจ็ด
ทัพทีมสยามได้แต้ม
การต่อสู้จะมีโอกาสทั้งสองทีม
สิบสี่ สิบ
โดยเฉพาะนูนตูนตอนนี้ตีไข่แตกแล้วครับ ประตู
ตำหนักใส่ได้แต้ม สิบเอ็ด สิบสี่
อะไรครับ จัดไปเลย
ทัพทีมสยามได้แต้มสิบห้าเกม
เอาเดือดครับเสมอกันหนึ่งเซตหนึ่งต่อหนึ่งเซตครับผม
นักกีฬาเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน ในเซตที่สองครับทัพทีม